โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับฮัลโหลฮัลโหล วันแรกในฤดูแต่ลิ้นแต่ในฤดูร้อน นะครับ ปีที่หนึ่ง พยากรณ์พรุ่งนี้ อ้าวฤดูฤดู ฤดูร้อนอ่ะว่าลิ้นเป็นไรวะ <laughs> ตังค์เราเหลือแค่นี้เองเหรอ อืม ถึง part ที่แล้วจะบอกว่าฉันหาเงินได้ไม่ยากก็เถอะนะ แต่ฉันก็อยากจะมีเงินที่เยอะกว่านี้หน่อย เงินมันน้อยเกินไปหรือเปล่า ขยับหน่อย โอเค เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้ไม่สามารถวางภายนอกได้ อืม แล้วทำไมผมวางในบ้านไม่ได้ไหม เอะ พื้นที่ไม่พอเลย มันคืออะไรวะ วางไม่ได้ด้วย เอ้า เอาแก้วมาทำไมนะ วางไงวะ ต้องแปะไว้บนผนัง อ๋อ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันต้องแปะไว้บนผนังอ่ะ เออ บ้านยังไม่ได้อัพเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้นะฮะ นั่นก็คือการทำสปริงเกอร์อันใหญ่ อันใหญ่ยิ่ง กึบเรียบร้อย แล้วก็สปริงเกอร์อันนี้ เอ่อ ต้องใช้จอบ เอาไม่ได้ปะเอ๊ะ ต้องใช้ขวานเหรอ โอเค อันนี้มันลดได้แค่สี่ช่องนะครับ มันอัปเกรดได้ป่าวะ ไม่น่าได้เนาะ ไม่น่านะ ไม่น่า ไม่น่า อันนี้ผมเก็บ เนี่ยผมเก็บ เออ กล่อง คือผมแบบผัดวันประกันพรุ่งอะทุกคน <laughs> คือพอมันเปิดกล่องแล้วมันแบบ เอ๊ะทำไมมันรกจังขี้เกียจอะอ่ะ part หน้าแล้วกัน แล้วก็เลยบอกว่า เออเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ เนี่ย มันก็ part หน้าเรื่อยๆนะ ไม่ ไม่จบนะ ไม่จบไม่สิ้นนะครับ เออ part หน้าแล้ว part หน้าอีก อย่างชอบเลย เอ่อ นี้พวกเร่ที่ใช้เอามานี่ก่อน แล้วก็ทองมีสี่อันแล้วนะครับ เหล็ก เอ่อ ต้องลงเหมือง ถ้างั้นนะครับ ไอ้ ไอ้นี่ผมเอาออกได้ป่าวะเนี่ย ไอ้คบเพลิงอ่ะ อ๋อ ได้อยู่ คิดว่าสับไปแล้วมันจะหายทั้งเสา อ่า โอเค แล้วก็ข้าวปลูกได้สองฤดู ส่วน เอาดอกไม้ตายห่ามาแล้ว โอเค ส่วนข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดปะ อันนี้มันต้นอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว น่าจะข้าวโพดปะ มันก็ไม่ตายเนาะ เออ เฮ้ย นี่มันต้นอะไรวะ จำไม่ได้วะ ปลูกเยอะเกินลืม เดี๋ยวรดน้ำแป๊บ ไม่แต่ผมว่าจะรื้ออะทุกคน แต่เราอ่ะเดี๋ยวเราทำสปริงเกอร์ก่อนกันได้นะครับ เดี๋ยวค่อยรื้อทีเดียว ผมจะเคลียร์ใหม่อ่ะ เคลียร์พื้นถงพื้นที่หน่อย แล้วก็ไอ้ sap ที่เราปลูกไว้มันอันไหนวะ อันนี้หรอ อันนี้แล้วก็เหมือนจะมีข้างล่างนี่ปั๊บไปไหนแล้ววะ ผมขุดทิ้งแล้ววะ อันนี้อันนึง เอ้ยรถทำไมอ่ะ แล้วนี้อะไรอ่ะ อันเนี้ย นี่เรื่องวะ ไว้ก่อนแล้วกัน ปลูกไว้เกะกะ เนี่ยเคลียร์ออกเคลียร์ออก อันนี้พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับไอ ไอเหลาเล็กอะเพราะว่าโรบินหยุดงานไปวันหนึ่งอ๋อนี่ไงต้นนี้ไงอันนี้ก็ sap อันหนึ่งที่เรา ที่เราปลูกไว้ ต้องรอ รอเป็นเดือน เคลียร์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  มันแบบหายเกะกะหน่อยแล้วก็อันนี้น่าจะขุดได้แล้ว ไม่แข็งแรงพอนะครับอาจจะต้องอัพอัพไปอีกขั้นหนึ่งก็ต้องใช้เหล็กนะครับ ก็เดี๋ยวก็ได้อะเออมันมันมันไม่ไกลแล้วอะเหล็กตอนนี้มันเราลงจะถึงชั้นเหล็กอยู่แล้วนะครับในเหมือง นิดเดียว นิดเดียวถึงแล้วเอ้ยปีกค้างคาวเก็บไว้ยังไม่ใช้ โอเคอันนี้ก็เก็บไว้นะฮะ มีเจ็ดอันแล้วนะฮะ โอเคทองก็มีเล่าขาดเหล็กไม้มีเท่าไหร่สองร้อยกว่าเอาเผาเพิ่มได้อยู่ นะครับ โอเคขอดูเล้าไก่ก่อน เล้าไก่เล้าไก่อาหารครบ ก็มายองเนส ตัวทำเงินประจำวัน ของเรา แล้วก็ไข่อีกสี่ฟอง โอเค โอเคเรียบร้อย เราบินสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ เอ่อวันนี้ก็ต้องไปดู ปี เอ คือเงินมัน เดี๋ยวนะอืมซื้อเมล็ดนี่ก็จะหมดแล้วมั้งนะเจ็ดเจ็ดพันไม่รู้เหมือนกันฮะ อันนี้ขุดได้แล้วเนี่ย hardwood เออนี่ขุดได้แล้ว ผมไม่น่าเอาไอ้ต้นนั้นมาปลูกตรงนี้เลย ไอเนี่ยไอ้ต้นพีชอะ ไม่น่ามาปลูกตรงนี้เลยวะทุกคน มันแบบมันเกะกะเกะกะเกินอะ อืมเคลียร์ออกให้หมด ก็เก็บปั๊บปั๊บปั๊บ ทำไอ้นั่นได้แล้วนี่ ไอเห็ดอะ ไอท่อนเห็ด มันชื่อว่าอะไรวะ มาชุมหรอกอ๋อใช้ hardwood สิบไม่ก็ขุดได้แล้วไง เดี๋ยวค่อยทำก็ได้มั้ง เนอะเอาทีละอย่างไหม เยอะเหลือเกินนะ มีอะไรให้ทำทุกวันเลย hardwood เรียงก่อน ไม้ก็ส่วนไม้หินถ่าน เยอะแล้ว ยังไม่ต้องเผาก็ได้ โอเค คล้ายลงไป ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ที่บ้านหมดแล้วเนาะ เหลือเหล็กเนาะโอเค ไปหาปีแอร์ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นิดนึง ออกออก ชึบเออ อะไรที่มีก็กดอันนี้ได้นี่หว่าลืมตลอด โอเค แล้วผมเก็บเห็ดแดงไว้ทำไมวะเอาไว้ส่งคอมมูอ่ะ ก็เหมือน part นั้นผมไม่ได้เอาเอาเห็ดแดงไปให้คอมมูดูหรอ มันใช้หรือเปล่า อะไรวะเนี่ยเฮเซลนัทหรอ สีทองซะด้วยนะครับดาวทอง ผมว่าเดี๋ยวก็มีอีกนะในฤดูร้อนนี้อันนี้เราขายไปกันกันได้มั้งไม่เป็นไร เอ้แต่มันกินได้นะ เออ คอมมัวเปล่าวะ มันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอของส่งคอมมัว ฤดูใบไม้ร่วงไม่จะอ่านป้ายไม่ได้จะคุย
ฤดูใบไม้ร่วง
ต้องใช้ small mouse อีกแล้วเลย ยังไม่อยากตกอ่ะไม่ตกเลยไหมเออนี่เราให้คนนี้ได้นี่หว่า คนนี้ที่ อาจจะให้ชาเราใช่ไหมจำไม่ได้แล้วว่ะ โอเคเอ้ยเดี๋ยวเขาชอบเหรอ ใช่วะแป๊บนึงนะทุกคน แคโรไลน์ปะ เออไม่ขึ้นสักดวงเลยคือ เฟียก็เหมือนกันเอาเฟียเฟียก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่ small mouse อ่าลองตกมาลองรับไปก่อนก็ได้ตกไปได้ช่างมันเดี๋ยวไม่สนใจเออแล้ว quest เมื่อ part ที่แล้วมันไอ้พริกเนี่ยผมไม่ได้ไปส่งสักทีวะ ผมเป็นอะไรวะเฮ้ย โอเคเรามาเลือกเมล็ดกันทุกคน เจ็ดพันแปดร้อยฮะจะเหลือเท่าไหร่วันนี้ เอ่อปลูกในฤดูใบไม้ร่วงอ๋อวันนี้อันนี้มันฤดูฤดูใบไม้ร่วงไม่ใช่ฤดูร้อนนะครับฤดูใบไม้ร่วงฤดูร้อนอะไรวะใช่ไหมเออผมผมผมหลอนแล้ว เอ่อปึ๊บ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  เม็ดละร้อยอ่ะสิบสามวัน แต่มันมันเก็บได้รอบเดียว เอามาแค่แปดก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยผมจะย้ายลงมาข้างล่าง ดีนะแค่แปดร้อยไว้นี่ อ่าข้าวโพด ข้าวโพดเรายังมีอยู่นะครับไม่เอา น่าจะใช่แหละไอ้ต้นที่รอดนะเนาะเพราะมันบอกว่าปลูกได้สองฤดูเนี่ยครับอ่าฤดูใบไม้ร่วง สิบสองวัน อ่ะถ้าคิดอะไรไม่ออกเอามาเอามาอย่างละแปดก่อนมะเขือม่วง เอามาแปด ถ้าน้อยๆหน่อยก็สักสี่ อันนี้สี่วันโต อันนี้เอาสิบเลย เดี๋ยวสิบแยม อันนี้ผมซื้อไปก่อนนะครับทุกคนอาจจะยังไม่ได้ปลูกวันนี้นะ ผมต้องการเหล็กก่อนอะ ข้าว เอาเอาแค่แปดพอละเอาแค่แปดพอเอาไปในในรั้วเรามีสองสปริงเกอร์ไงสปริงเกอร์ใหญ่ ดอกไม้เออนี่ไง เอามาอันเอามาแปดอันเลยล้อมล้อมเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย ดูมันเจ็ดวัน สี่พอละ องุ่นสิบวัน เอามาแปดเอ้ยอันนี้ผมว่าเอาไปหมักในถังดองน่าจะ เอามาสิบเลยมาสิบ นะครับ โอเค เหลือสามร้อยครับ <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้วเงินแม่งแบบ เออ เงินมันต้องเหลือเท่าที่อะ แล้วก็ไอ้บ้านผึ้งของเราพอทำอีกอันป่าวะ แต่น้ำผึ้งเหมือนมันไม่ค่อยทำเงินได้เท่าไหร่ใช้เหล็กด้วยเหรอ อาจีโอดไปไปเปิดแล้วก็ กำลังคิดอยู่เดี๋ยว warp totem เรามีอะไรบ้างวะ ฟาร์มกับภูเขา กำลังคิดอยู่ว่าจะไปชายหาดเก็บของหรือว่าจะไปเหมืองเลยเพราะมันบ่ายสองนะทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่ทันเนี่ยเอ้ยแต่ว่า มันก็ได้อยู่เลยเราไม่ต้องเดินกลับเรามีโทเทมใช่ไหมมันเสียเวลาป่ะวะ โอเคเปิดผลึกนะครับมีอันเดียวเนี่ยเปิดไว้ก่อน สิบ โอเค แต่เราก็ต้องเอาเมล็ดไปเก็บกลับบ้านแล้วกันงั้นนะ ได้ถ่านมาสิบไม่ค่อยได้อะไรเลย กลับบ้านกลับบ้าน อันนี้คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับไม่ใช่ฤดูร้อนผมจำผิดนะ หลอนแล้วผม ตึงตะดึง อะตุมตาดุมดาดุมดาดูดาดู ดาดูดูดุงดูดูดูดุงดูดุง ถ้าถามว่าจริงๆแล้วเราปลูกได้ไหมเมล็ดที่ซื้อมาวันนี้มันก็ได้นะครับแต่ ผมไม่อยากจะรดน้ำสักเท่าไหร่เอาเวลาไปลงอีกห้าชั้นก็ ก็จะถึงชั้นที่เราต้องการแล้วนะเอาพริกติดตัวไปอันหนึ่ง สองอันแล้วกันเผื่อกิน เราก็จะได้แบบเหล็กแล้ว ทำไมเราจะต้องรดน้ำเองด้วยไม่เข้าใจเลย ใช่ไหม นี่เก็บเมล็ดโดยเฉพาะแล้วกันนะครับแยกไว้ ไปตรงนี้เอออันนี้แบบเก็บมาลงเมล็ด เออโอเค ไปดีกว่าสี่โมงเย็นแล้ว ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่แหละ แต่ผมว่าเป็ดอาจจะคุ้มเงินก็ได้นะเพราะว่ามันทำซ้ำซ้อนขนาดไก่อะ ไก่อะ ยังได้ตังค์ขนาดนั้นเลยอะยังได้แบบเรื่อยๆเลยอะ ผมว่าเป็ดน่าจะเป็นอะไรที่แบบคุ้มไม่รู้นะ เฮเซลนัทนี้ไว้กินแล้วกัน ต้องไปทางไหนวะข้างล่างใช่ไหม ไปเหมือง แล้วก็เลี้ยวขวา ไม่ค่อยชอบสีฤดูนี้เลยแฮะแป๊บหนึ่งนะผมเห็นอะไรมุมมุมจอ โจ๊ะ ลูกผำนะครับ ลูกผำ ลูกพลัมลูกพลัมลูกพลัมลูกผำเลยวะ ลูกพลัม พลัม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  เกมนี้มีสับปะรดปะแบบสับปะรด สับปะแบบรอเรือสับปะรด สับปะ โหมอสเต็มเลย มอสแบบเยอะจัดอะ อันนี้คือไม่ต้องหาแล้วนะมอสอันนี้ใครวะเนี่ย ซอเยอร์นะครับ มาจากอีกหมู่บ้านแน่เลย เฮ้ยเหมือนจะมีทางเดี๋ยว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  เหมือนขึ้นไปได้หรอวะ ฮะ ไปไหนอะ ไปต่อได้อีกปะน่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่ไป ไปงานเราก่อน อีกแค่แบบห้าชั้นน่ะก็ถึงแล้วนะครับเหล็ก ไอเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอลองขุดนี้ดูก่อนขุดได้ยัง อีเตอร์ของคุณอ๋อโอเคขาดเหล็กไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้ละ นี่ไงอีกแค่ห้าชั้น ฉันก็จะได้เหล็กแล้วอะนะ ก็เป็นอย่างที่วางแผนไว้แต่ช้าไปนิดนึง late ไปนิดนึงเพราะว่ามันไอ วันกิจกรรมไง โรบินก็ไม่อยู่ด้วย วันนั้นอ่ะแล้วก็เราก็ต้องไป ไปแมงกะพรุนนะครับแต่ก็สวยดีนะแต่ก็ วันเดียวเองไม่เป็นไร จริงๆผมไม่อยากเสียเวลาตีไอ้ตัวนี้เท่าไหร่เลยนะครับไอเอเลี่ยนเนี่ยมัน คือมันแบบ เสียเวลาทุกคนมัน เสียเวลาไม่ได้อะไรด้วย โอ้ยค้างคาวนี่ก็น่ารำคาญแต่ปีกค้างคาวจะมีประโยชน์นะอาจจะขายได้ก็ได้นะลองเอาไปขายดูไหม เออเรามีสองอันแล้วในกล่องอ่ะอันนี้ลองขายไหม ถ้าได้อันละสิบบาทนี่ฮานะ อันละห้าสิบพอได้อยู่นะอันละห้าสิบแบบ สิบอันห้าร้อยก็พอได้นะค่ามาลงเมล็ด ได้สี่ห้าเมล็ด หนึ่งทุ่มแล้ว เรามี totem warp นะนี้เราไม่ต้องเดินกลับนะขอแค่ถึงชั้นสี่สิบก็พอคือมันไม่ใช่ว่าเราถึงชั้นเหล็กแล้วเราจะได้เหล็กเลยเว้ยคือเราก็ต้องหาเหล็กอีกนึกออกปะ เออ คือผมก็เลยคิดว่าจริงๆมันควรจะถึงเหล็กตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วไงแต่ว่ามันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เท่านี้ ปีแรกเองเอาอะไรมากอ่ะผมไม่ได้แบบ คนรีบซะหน่อย นี่ผมเล่นชิลจัด เฮ้ยขอทองแดงหน่อย เฮ้ยอย่ายุ่งได้ไหมเนี่ยอุ้ยรำคาญ รำคาญจังเลยอะไรนักหนา แรงก็หมดแล้วเนี่ยโอ้ย <laughs> รำคาญโว้ย อะไร เป็นอะไร มันน่ารำคาญคือคือแบบ ไม่มีอะไรเลยไอ้ตัวเนี้ยเน้นรำคาญ เอ้ยไม้ก็หึงหึงมาแล้วกินอันหนึ่งดิพริกอีกอันหนึ่งเก็บไว้ โอ้ไม่พอเลยมันแทบไม่ขึ้นเลยวะพลังงาน มีอะไรกินกินกินให้หมดอะ เดี๋ยวทำเนื้อแมลงกินอีกเป็นปู่แม็กเบนเทน โอ้ยรำคาญว่ะไอ้เชี่ยเสียเวลาไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยอะไรนักหนาโอ้ยเยอะแยะไปหมดอะ มันสนุกตรงไหนเนี่ยฮะไอการไอตีพวกเนี้ย ฮะ ไม่ได้มีความสนุกเลยแม้แต่นิดเดียวแม่งเน้นรำคาญ เอาผ่าเหอะ แม่ง รู้จักคำว่ารำคาญไหมครับ รู้จักคำว่ารำคาญหรือไม่ เดี๋ยวนะเราทำไอ้ เนื้อแมลงกิน โอ้ใช้สิบเหลียวเพิ่งเห็นคิดว่าใช้ห้าไม่เคยดูไงว่ามันใช้เท่าไหร่ ไม่เป็นไรเราค่อยกลับไปเอาได้นะครับ เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วจริงๆตกปลาต้องใช้เหยื่อก็ได้ รอหน่อยนานนิดนึงเออเนี่ยมีถ่านอยู่ในรถราง รอบนี้ฉันไม่พลาดหรอกนะเรียบร้อยโอ้ยโอเคเลยหกก้อนเยอะอยู่นะ แค่สองชั้นเองมันจะมา รังควานทำไมวะไม่เข้าใจ เออหินก็ดีหินเหลือน้อยมากเลยอะ หินมีไม่ถึงร้อยก้อนมีอยู่เจ็ดสิบอะเจ็ดสิบเจ็ด น้อยอะน้อยมากเฮ้ยจีโอดอุ้ยโอเคของดี โอ้ยสี่ทุ่มแล้ว ไงนักหน้าวะรำคาญเว้ย อืมอะไร รำคาญเป็นไร ฮะ ฮะไม่ไหวแล้วนะ รู้จักคำว่ารำคาญหรือไม่ อุ้ยเจอแล้ว โอเคชั้นเดียว ชั้นเดียวชั้นเดียว พลังงานพอป่ะวะเนี่ย กินพริกนี้ก่อนก็ได้ยังไงก็คงไม่ได้ไปส่งละพริกวันเนี้ย ชั้นเดียว อย่าตายนะผมยอมกินไซลาบเลยเอาเอาดิ ไม่มีอะไรกินแล้วตอนเนี้ย เมมปากว่ะ เมมปากเลยว่ะเฮ้ยเจอแล้ว เรียบร้อยครับ save หีบสมบัติ อ่า slingshot หนังกระติกอ่ะ หนังสติ๊กครับ หนังสติ๊ก โอ้ชั้นใหม่ว่ะโอ้มีแร่เต็มเลยแต่ขุดแล้วไม่ได้อะไรเลย เลยจะเชื่อเดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้นะดึกแล้ว กับฟาร์มกับฟาร์ม โอเค อันนี้น่าจะยิงหินนะนี่ไงกูว่าแล้ว <laughs> เสียเวลาโคตรๆเลยในการหาหินเลยก็ต้องเอาหินมาใช้เพื่ออะไรวะ เก็บไว้ได้ไหมไม่อยากใช้หนังกระติกเนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยของมาใส่แล้วกันทันปะวะ ทันไหมใส่ตอนเนี้ย มันดึกแล้วอ่ะ เออ เมลอน นี้แล้วกัน สี่ถังใช่ไหมเหมือนเหมือนกันหมดเลยอันนี้ไม่ค่อยแพงหรอกนี่มันเป็นมะเขือเทศ ทันอยู่ทันอยู่ โอ้ยท่อนไม้เลยมันเกะกะวะ เฮ้ย ขายขายแหละลองขายปีกข้างคาวดิเอา เอ่อคอส ได้เหล็กมาอันนึง นี่ไปเปิดแล้วก็พิกเกิลซัมเมอร์นี่เรียบร้อย slingshot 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 ไอ้บ่อปลานี่เดี๋ยวก็ต้องลองทำดูนะ โอเค นอนครับตีหนึ่งสิบนาทีโหใช้เวลาคุ้มทุก part เลยวะ ทุกวันเลยวะช่วงเนี้ย โอ้ยเงินน้อยจัง ไปหาดได้เงินเยอะกว่าแต่ต้องการเหล็กกับตอนเนี้ย มาวันที่สอง มาดิอย่ามีจดหมายอะไรเข้ามาตอนนี้ ขอร้องอ่ะอ๋อโอเค โอเคขอเล็กก่อนทำไมอันนี้มันมาอยู่กล่องนี้วะ ขอเล็กก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน นะ แยกของไว้มัน เป็นระบงระเบียบหน่อยของเกะกะไว้หมดเลย โอเคอันนี้ว้าไปไหนอะ mountain ภูเขา ภูเขามันคือส่วนไหนวะมันใช่มันใช่นี่ปะ มันภูเขาผมไม่กล้าใช้ว่ะผมมันใช่นี้ปะ มันใช่เหมืองปะ ไม่รู้ว่ะถ้าเหมืองก็ดีแล้วได้ไม่ต้องเดินครับ โอ้ยพวกนี้ก็ต้องลดสินะ อัตโนมือนี่ต้นอะไรอะมันมาโตเงี้ยต้นอะไรวะดูอะ ลดลดไปก่อน เผลอๆนี่ผมก็เคลียร์ทิ้งนะเนี่ยไอ้ต้นข้าวโพดเนี่ย แต่ไม่ได้ซื้อมาด้วยนะ ไม่ได้ซื้อมาเพิ่มเนี่ย เออรถไม่โดนเสียพลังงาน หาของกินไปด้วยได้ไหมอ่ะ หาของกิน summer squash เอาไปสองโอเค นะครับบลูเบอร์รี่นี่เราเก็บไว้ใส่ถังนี่หว่าเยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วนะดูดิมันไปไหนเอ้าลืมเก็บมายองเนสช่างมัน แล้วโรบินก็ทำงานเสร็จแล้วด้วยนะโอเคเรามาถึงภูเขาแล้วฮะ ก็คือไอเนี่ยคือจุด warp ใช่ไหมไอ มันมาโผล่หน้าไอรูปปั้น ตอนที่เรา warp ไปบ้านที่ไปฟาร์มมันก็ไปโผล่หน้าไอ statue นั่นน่ะแสดงว่าใช่แหละ โอเคโรบิน เอ้ายังไม่ถึงเวลาเปิด อ่าไปไปหาเหล็กก่อน ไปหาเหล็กก่อน หาเหล็กก่อนก็ได้ไม่ไม่ได้อยู่ไกลนะอ่ะอ่ะอ่ะ ขาดเหล็กอีกประมาณสิบกว่า สิบเจ็ดสิบแปด เดี๋ยวต้องเอาไปเผาอีกนะไอ้ที่บ้านเราก็ไม่ได้เผานะ มันมันยังไม่ครบห้ามั้งอันนั้นนะ ใช่ไหมมันใช้เหล็กหนึ่งหนึ่งอันตอนหนึ่งไอ้นี่ใช่ไหม เออใช่ไอ iron bar หนึ่งต่อหนึ่ง โอเคเราต้องลงลิฟต์ ถึงชั้นเหล็กแล้ว เอาละยินดีต้อนรับชั้นที่มีทรัพยากรสินะ โอเคไม่ได้อะไรเลยมันต้องขุดยังไงวะนั้น หรือมันสุ่มก็เป็นไปได้ อันไหนมันคือเหล็กวะผมขอดูก่อนนะไอหินก้อนไหนที่มันคือเหล็ก หรือว่ามันแค่มีโอกาสได้เหล็กเฉยๆ Frozen Geode เอ่อโอเคต้องเอาไปเปิดนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะไม่เจอไม่เจอสลามสุดน่ารักเออดีกว่าไอเอเลี่ยนนั่นเยอะเลยเอเลี่ยนนั่นน่ารำคาญนะครับสลามดีกว่า อย่างน้อยน้องก็ไม่ค่อยน่ารำคาญเท่าไหร่ เหมือนเป็นเพื่อนเรา แบบเพื่อนแก้เหงาในเมือง <laughs> เออ ไหนวะยังไงมันคือเหล็กวะงงวะ ไม่เข้าใจวะอ๋อนี่ไงนี่ใช่ใช่ปะใช่ปะนี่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  นี่ผมว่าใช่นี่ไงโอ้โหสามอันเลยเหรอ หกเฮ้ยมันได้เท่ามันได้เท่าไอไอผลึกทองแดงเลยไอไอที่มันเป็นทองแดงอะสีส้มๆอะมันได้พอๆกันเลยว่ะทุกคนผมคิดว่าถ้ามันเป็นเหล็กแล้วมันจะได้น้อยกว่าไม่ใช่นะพอๆกันเลยทีละสามทีละสองอะไรเงี้ย เฮ้ยโอเคนะถือว่า โอเคกับความพยายามอะ ออกบันได โอเค เฮ้ย frozen มัน ฮะน้ำตาน้ำตาน้ำน้ำแข็งเอาไปบริจาคได้หรอ น้ำตาแห่งความเย็น frozen tear โอเค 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 มาเด เออลืมดูเลยเมื่อวานปีกค้างคาวมันได้ตังค์ป่าวะชิบหายแล้วผมโยนไปเยอะด้วย ไม่ได้ดูอีกทำไมผมไม่ดูวะถ้ามันไม่ได้ขึ้นมานี่ แล้วผมเอาไปขายนี่ก็เสียดายอยู่นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองสักอันนึง นี่ขุดได้ นี่เผื่อได้เหล็กได้ป่าวะ โอ้ได้หินอุ้ยแต่ได้หินเยอะโอเคหินเราน้อยครับ หินเราน้อยมาก น้อยมากๆโอ้ยรำคาญเว้ย อะไร น่ารำคาญ รู้จักคำว่ารำคาญไหม ฮะ รู้จักคำว่ารำคาญกันบ้างไหม มาดิ ไม่รู้จักคำว่ารำคาญเหรอฮะ โอ้ยมาเรื่อยๆเลยว่ะไปดีกว่า โอ้ตายตายตาย กินก่อน กินกิน อีกคำหนึ่งสองคำเลย ดีนะมาสองคำ โอเค นี่ได้หินเยอะเอา อุ้ยมีตัวใหม่ด้วยดึงดึงอยู่นั่นน่ะตัวอะไรไม่รู้กระโดดดึงดึงเหล็กแล้วเท่าไหร่โอ้โหสิบสองเองอะ ถ้ารวมกับที่บ้านมันก็ได้แค่สามบาน ไม่พอ ไม่พอไม่พออุ้ยไปได้ไม่มีเหล็กข้ามต้องการเหล็กข้ามวันนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งมายุ่งกับผมได้ไหมคุณตัวใหม่ ตัวอะไรวะ คุณมีไอเดียผุดขึ้นมารอให้ตัดสินใจ up level เหรอ up level แน่เลย เริ่มเล่นเป็นแล้วเริ่มเล่นเป็นแล้ว เล่นเป็นนิดนึงเล่นเป็นนิดนึงก็อยู่มาตั้งสองเดือนแล้ว <laughs> สองสามเดือนแล้วก็ต้องเล่นเป็นบ้างดิเนาะเออเออใช่ไหม ได้นี้อีกแล้วเอาไปเปิดได้เนาะ มันจะได้อะไรวะ เดี๋ยว Ancient Seed เราต้องเดี๋ยวรอหลังจากปลูกปลูกผักเสร็จอะผมจะหาเวลามาตีไอ้พวกหนอนนะครับแล้วก็ตกปลา สักแบบ part สอง part อาจจะ part หนึ่งอาจจะสักสามสี่วันในเกมเลยหรือว่ายังไงเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ คือแบบ อยากได้คืนอยู่นะครับ Ancient Seed อะแต่ว่าตอนนี้โฟกัสเหล็กก่อนผมต้นฤดูผมไม่อยากมานั่งรดน้ำ <laughs> ขี้เกียจมานั่งรดน้ำทำไมผมจะต้องมารดน้ำด้วยนะผมไม่เข้าใจเลย โอ้ยน่ารำคาญ พลังงานยิ่งเหลือน้อยๆ เฮ้ยนี่ก็ได้เหล็กเหรอ อ้าว จริงดิ ไอเล่ขาวๆหรือว่ามันต้องตีนี้มันถึงจะได้ทางลงวะพลังงานเราจะหมดแล้วอะ อืมอัดกำแพง โอเคนี่กินได้ป่าวะไม่ได้ กินได้แค่ไซรัปแล้ว น่าจะเอากล้วยมาเพิ่มว่ะ แต่เลือดจะหมดแล้วว่ะ ตายคาเหมืองแน่เลยคุณหมอเออว่าหรือว่าไอ้คลินิกที่มันที่มันอยู่ในเมืองมันคืออย่างนี้นี่เองวะ คือมันพอเราตายแล้วมันจะมีแบบหมอมารับวะ เพราะมันมีหมออยู่ผมจำได้ไอ้เชี่ยไม่แน่ ไม่แน่นะเว้ย เชี่ย งั้นเดี๋ยวลองหาทางลงแล้วแหย่ขาดูถ้ามีเหล็กก็รีบขุดถ้าไม่มีก็รีบขึ้นมาได้ไหมอะ ไม่อยากเจออะไรคิวตายในนี้ไม่อยากกินไซรัปด้วย มันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นอะ เฮ้ยนี่นี่เหล็ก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 อันเดียวอันเดียวอุ้ยมีมีไอเหมือนไอตัวตุ่นอยู่เลยอะโอ้โหได้อันเดียวเองอะ ไอเชี่ย โอ้โหได้น้อยจังวะ ขุดไอ้พวกนี้ก็ได้เผื่อได้ เอาเท่านี้ก่อนก็ได้แม่งเอ้ยเฮ้ยมีชั้นหนึ่ง เฮ้ยนี่เล็ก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 เฮ้ยโอ้โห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 โอ้ได้สองอันเอง ฉันมีชั้น ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู เหี้ย อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้นะ ไปไปไป ไปโอเคโอ้โอ้โหโอ้ยเชี่ยไม่เคยลงเมืองตื่นเต้นขนาดนี้เลย ไม่อยากเสียตังค์มีสองพันเองรู้สึกเหนื่อย เชี่ยต้องกินจริงวะหมดทุกอย่างแล้วอะโอ้เดินอื่นขนาดนี้ เดินอื่นขนาดนี้ไม่มีตัวเลือกแล้ว อึกอึกอึกโอ้โอ้โอ้เดินโคตรอืดอะ เดินอืดจัดเราต้องเหลือพลังงานไว้เดินด้วยดีกว่าเกือบลืมนี่นี่เล็ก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 พอแล้วป่ะนี่ก็พอแล้วป่ะ สิบเก้าเอ้ยได้อยู่พอแล้วพอแล้วเอ้ยเมื่อกี้เจอ frozen เห็น frozen tear แต่ว่าแบบ มีตัวอะไรเฝ้าบอกว่าเมื่อกี้อุ้ยดูชั้นสี่สิบเก้าเอ้ยอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งไอ้นี่เลยนะ หาชั้นห้าสิบไหมเราเรา save พลังงานไว้หาไหม เชี่ยมันชั้นเดียวเองไอ้เชี่ยเสียดายนะเว้ยขอให้ถึงเลยได้ไหมอ่ะ ทีนี้มันมีบันไดลงว่ะขอเดินดูก่อนนะพลังงานหมดแล้วพลังงานเราไม่เหลือแล้วตอนนี้ มันหมดทุกอย่างแล้วฮะ เราไม่เหลืออะไรแล้ว โหไม่มีเลยว่ะ เชี่ยละค้างคาว เฮ้ยเรากินแครอทได้นี่ว่ะไอ้เชี่ยเราเพิ่งผมเพิ่งเห็นแป๊บนึงแป๊บนึง แล้วทำไมกูเพิ่งเห็นวะ กินกินกินไอ้เชี่ยแล้วผมเพิ่งเห็นได้ไงโอ้โหตาถั่วเกินผมอุตส่าห์เก็บไว้เพื่อกินโอ้โห โอ้ยบ้า โอ้โหเสียดายไซลาบ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินไปละเดี๋ยวมันก็ได้คืนละไซลาบอะนะครับ เนี่ยในภายในวันสองวันนี่แหละเดี๋ยวก็ได้คืนแล้วผมไม่ได้นานแล้วไงไม่เป็นไร อืม แม่งเอ้ย ชีวิตไม่มันไม่เจอบันไดหรือว่ามันต้องฆ่าพวกนี้นี่ไงเจอแครอทอีกแกดูดิโอ้ ผมไม่ต้องกินสายลับก็ได้นะอันที่จริงแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับกินไปแล้ว เดี๋ยวก็ได้คืน เต็มที่ก็สองวันนะเดี๋ยวก็ได้คืนละ เพราะมันประมาณห้าหกวันหรือไม่ก็เจ็ดวันประมาณเนี้ยในเกมอะนะครับ ไม่ได้นับเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ จีโอ โอเค ชั้นเดียวเนี่ยได้ save เลยเนี่ยเราได้เดินกลับแบบคือตอนนี้ผมพยายามที่จะไม่ใช้พลังงานเยอะเพราะว่า พลังงานมัน คือเราไม่จำเป็นต้องกินของที่มีอยู่ให้หมดแล้วก็พลังงานมันลดเร็วมากเลยเหลือน้อย ทำไมทางลงชั้นนี้มันหายากจังวะ อืม โอ้ยหนึ่งทุ่มแล้ว โอ้ยน่ารำคาญว่ะไอ้เชี่ย เหลือแครอท save ไว้อันนึงได้ไหมเผื่อพลังงานมันแดงแล้วเราเดินอืดจะได้เดินกลับบ้านได้เราไม่มีหินว้าวเนี่ยไม่อยากโดนป้าตังค์จะหมดโอ้ย โอ้ยทำไมทำไมยิ่งลงมาลึกๆยิ่งลำบาก ไม่เจอว่ะ ทำไมวะทำไมชั้นนี้มันหายาก อยากได้ frozen geode ก็คุ้มอยู่มั้ง ช่างมันช่างมันแล้วเหล็กอะผมเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ขอทางลงก่อนได้ไหมอะ ไอ้เชี่ยไม่วะ ไอ้หลึงจริงแล้วมันอยู่แค่ปลายจมูกแต่เรานี่ไงว่าแล้ว โอเคสมบัติไม่เอาถ่านนะ อ่ะทันราบูส ทันราใส่ได้ป่าวะ พลังป้องกันบวกสองต้านทานบวกหนึ่งเอ้ยดีกว่าเดิม โอเค โอเคครับกลับกลับกลับอย่าเพิ่งลงกลับก่อน กลับบ้านก่อนสองทุ่มครึ่งแล้ว แล้ววันสรุปก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปหาโรบินนะไปอัปเกรดจริงๆควรจะไปหาโรบินนะควรจะยืนรอจนเก้าโมงเพราะว่าอัปเกรดไม่งั้นใช้เวลาอีกนะไอ้เล้าเนี่ยรู้กี่วันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาโรบินก่อนเลยแล้วกัน วันนี้ไม่ได้หารองเท้านี่เดี๋ยวไปเก็บไว้ก่อน กูจะหลงอีกไหมเนี่ยทางนี้ใช่ไหม โรบินเปิดร้านกลางคืนไม่ได้หรอ เปิดร้านกลางดึกอ่ะไม่ได้หรอ แบบทำโอทีอ่ะ <laughs> โอเคกลับมาไอ้นี่เสร็จแล้วเอายังรองเท้ายัดใส่ ยัดใส่ถังนี้ได้ปะ ได้เนาะแป๊บหนึ่งนะรำคาญนะนี่อะเกะกะเกะกะไปไหนมึงเกะกะไปไหนหืมมึงเกะกะไปไหน เอ่อหนึ่งเอาบลูเบอร์รี่แล้วกันหนึ่งสองบลูเบอร์รี่ กล้วยที่เราน่าจะปลูกไว้เยอะๆนะฤดูที่แล้วอ่ะแม่งแบบให้พลังงานโคตรดีเลยด้วยกินอิ่มๆอ่ะ กินอิ่มจัด อืมเก็บไว้รองเท้า ขายแล้วก็ ปีกค้างคาวลงหย่อนสักอันแม่ คือ หย่อนอันนึง ลองหย่อนอันนึง อ่ะเราดูราคาครับ โอเควันนี้เท่านี้แหละนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาโรบิน นะฮะ นอนนอนนอน ขอดูราคาค้างคาวหน่อยการต่อสู้เลเวลสามสูตรอาหารใหม่รูสพาสพาพาเตอร์รูทเพสเตอร์อะไรสักอย่าง รูทเพเตอร์เลย สิบห้าบาทโอ้ ไม่ต้องขายเก็บไว้ใช้ดีกว่าใช้เลยได้หรือเปล่ายังไม่รู้สิบห้าบาท ลืมดูวันที่เลยมันวันศุกร์กับวันไอ้นั่นอ๋อโอเคเมื่อวานอังคารไม่เกี่ยววันนี้วันพุธเงินสี่พันสามพอได้โอเค ก็เดี๋ยวเราต้องเผาเหล็กนะครับ part นี้แล้วก็เอ้ย part ต่อไปนะฮะแล้วก็ไปฮาโลวีนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย